แม่ถ่ายวิน
เอ้ยแจ้งอยู่
แม่ถ่ายวิน
ครับแจ้งอยู่
แม่ถ่ายวิน
วินสวัสดีครับนะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันกับมาวินช่องมาวินอีกแล้วครับ เจอกันอีกแล้วฝนตกพี่น้องเอ้ยกำลังไปอัน กอกข้าวซอยอันข้าวน้ำตาลอยู่เดี๋ยวนี้
แม่ถ่ายเกาะเข้า
ครับ ไปกอกข้าวกันเด้อ พูดพี่น้อง ซาคุ้มกำลังซอยกันอยู่เนี่ยนี่ กำลังเกาะข้าวอยู่เพราะว่าฝนตกแล้วฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังหนีฝนเนี่ยเนี่ย โอ้กำลังซอยกันเนี่ย วืนวันวืนวันวืนวัน มืดพี่น้องเอ้ยบ่เห็น พี่น้องเห็นบ่มืดอยู่พว กำลังซอยกันอยู่
นี่เขาจะกองจะร้านตึมอยู่ในวัดนะ
กองนั่นแล้วเลยเนาะกองสุดท้ายเนาะ
เออกองสุดท้าย
กำลังซอยกันอยู่พี่น้องหนีพ้นหนีพ้นหนีพ้น
ว่าสิกู้มืออื่นบ่แม่นกู้ที่ดี
ฝนตกฝนตก
ของไทยวิ่งเจ๊งละลายมือเลย
เออ
ก็พร้อมเดี๋ยวไข่อ้อย
โอ้ยยาย ยาย
เออ
กำลังช่วยกันกำลังช่วยกัน
แม่นยายวิแห้งตัดแต่พูตัดแต่ทุกคนไปพูดข่าวไป
อ้าววันที่สิบแปด
ได้อาทิตย์นึงเลยเข้าล่าวหา
พูดข่าวโกโก้ ยายวิก็บอกนี่มือ
พร้อมเดียวไข่อ้อยหั่นแหละบ่เออ
ผู้ชายแผนก
โอ้ยคำบอก
ผลแผนกเอาขึ้นล่อ
นี่ค่ะเบิ่งเอาแล้ว
พร้อมเดียวไข่อ้อย
แผนกมัด ผู้หญิงแผนกกอก
มีคนหนาวแห้งกับมีเด้อเสือกระโดด
เออ
ใส่เสื้อกันฝน
ประท้วงใส่เสื้อกระโดดประท้วงคน
เออ ประท้วงพลประท้วงพล
ไว้เนี่ยพวก
ประท้วงพล ใส่กันไว้แล้วใส่กันไว้แล้ว
การฝนไปแล้ว
เออการพลไว้แล้ว
เฮ้ยถุงกันเด้
เอาเอากระสอบออกแบบนี้
เออก็ออกไปในเฮียนเข้าไปนี่ดิพอเดียวไอ้คนนั้นก็เบิด
อ่าสีทันคน ทนหลายบ่ ป้าบันแล้วบ่แหละ
ค่อยยังนาโคเข้าไปคนอยู่มื้อนี้
โอ้
นะนี่ค่อยเอาขึ้นละเล่าแล้ว เอาต้นไปคนผู้เดียว
ได้จักสอบ ได้จักสอบ
ได้หกสิบสาม
ได้หลายเนาะ
เออได้อยู่นะ
อ่า
มันบ่ให้ค่อยไปค่อยขึ้นอยู่มื้อนี้ขึ้นน้อยคือใหญ่ค่อยว่าสิไปมันบัดเว้า
อ่า
ถ้าเอาเข้าเป็นหมิ่นว่าเจ้าบ่ต้องไปค่อยก็เลยเฮ็ดเฉยค่อยก็จะ
อ่า เออ
โอ้ลานเพิ่นห้องยา
ใจค่อยก็อยากไป
<laughs>
ลานห้องเหรอ พี่ยาอยู่พี่ยาอยู่พี่
เละย่างมาเลย
ใครคิมอยู่อยู่
เละไผนำมาอยู่
เออนั่งคนอยู่
คิม
มามา
<laughs>
ลานลานมา
อยู่หันแหละยืนอยู่หันแหละมันคายมันคายลูก
ใช่ไม่ใช่ เออย่าย่าอยู่
มาเลยมันคายบ่ต้องมา
หลานเขาคือกันนะหลาน
ครับ ยืนอยู่หันแหละยืนอยู่หันแหละ มันคันคาอย่ามา อ่า
ไปตามคนเสียวุ่นวาย
ให้ตาบ่ออกเออ ให้ตาเป็นอย่างนี้กัด มันแดง กัดให้ตา
คอยไปหาแต่น่ะตำ
ตำยังนะ
บ่ได้ตำแล้วทถอยไปยังอีกสะนะ
เอาเข้า
ก็มี
โอ้เอาเข้าไว้เงินไอจีก็มี
เออแล้วเขาเลยเอาไปใส่
เออ
เพราะแค่มันตกแห้งแบบเอาไปพูดไปเฮ็ดกับอำแล้วพูดก่อน
เขายังโต๊ะให้มันไม่เข้าเรื่องมันไม่ไหนเลย
<laughs>
มันเศร้าเลย
ให้อยู่ดอก
ห้าหลายคนดอก
พอดีล่อให้เร่งเนาะ แล้วไว้
ลงคลิปใช้ลงกันนะดีใช้ลงกันต้องเพิ่นนั่น
เออเออ
เวลาโทรศัพท์มาผม
เบิดแล้วว่าตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ได้เด้อเข้า
พูนยังอีกร้านหนึ่ง
โอ้ยังล้านหนึ่งบ่
ขาเต้นใหญ่
โอ้ตอนนั้นยังไม่ได้กรอกบ่ตัวนะ อ๋อ
มาก่อนเนาะเขา
อ่าแล้วข้าวเดียว
เดี๋ยวข้าวเดียวคนหลายคนหลาย
ตามไปดูคนกัน
เฮ้ยที่ปีก
ว่าปีกายนี่แห่งเต็กเนาะ
ปีกาย
พี่ลึกเด้อปีกายนี่
วัดมันละตะแท
อ่า
น้ำไหลนะโอ้ยาค่อยเห็นค่อยละเมื่อยค่อยเห็นก็ดีโอ้
คือจะเมื่อยเลยนะ
โอ้ม่วนตะแท
จมใส่
เดี๋ยวบ่เล่คือคอยเอากระตะเวน แม่เจ้าแย่ง
แล้วไป อันนี้
ยังกับผู้ฝ่าก็เฮ็ดเขาหรอก
เขาไม่ใครเอิ้นมาห่วงเด้ ยายาอยู่
ห่วงยังบ่ได้เมื่อติ
เอออันยังได เอาเข้าขึ้นเหล้าได้ของเขาห่วงกับมื้อนี้
ใจนี่ก็ยัง
นี่น่ะก็ห้าสิบได้ปีหน้าปีกายนี่ก็ดี
งามเนาะ
ห่วงเมื่อกูเห็นยังห่วง เออเออเออ
อีกถุงนึงอีกถุงนึง
คุณเริ่มใส่คันนี้
ยัง ลุงเจ้าสิว่ายังสามสิบสามยังท่านนั่นสามแล้วท่านเอาขึ้นอีกสิบเป็นสี่สิบ
อยู่นี่ฮะ
โอ้ได้หลายดีเอามาอีกถุงนึงเอามาอีกถุงนึง
ร้อยกว่า
คบกันสามผู้เดียว สามกันแล้วสามแล้วกันขั้นนั้น
กูเพื่อจะพูดอีกไม่น้อย เหลือจะสอบอยู่ฮะ ไม่ไม่จะจะสอบน้ำเนาะ
เอาแล้วอีนู้นใส่
เฉลี่ยบนนู้นจะถุงหาดำ
อยู่หันเด้
สิบหก
แบ่งกันคนละครึ่งคนละแปดแบบนี้เอา คนละแปด
ตัวนี้ผ้าเต้นเดี๋ยวค่อยเอาก่อน
ไปในน้ำไหน
เออเป็นน้ำมาแล้ว
ไม้กับเป็น
เหลือหนึ่งเต้นเหลือหนึ่งเต้น พ่อเขาเจ้ได้สะห่วงขึ้นมาแล้ว
เอาเข้าไว้ตะล่าง
เอาเข้าไว้หรอบ่เออใครอยู่ดอกสะ
ไปทอนเบียร์นะ บอกบอกเคยเนี่ย
เออเออเดี๋ยวอยู่ให้เดี๋ยวจะอันคนข่าวซอยข่าวอยู่
ยังบริการซ้ำยาดีแล้ว
เออใครอยู่ เขาเกาะท่านเขาห่วง เพื่อนเล่นกับเอาผ่าเต้นพี่อยู่
เขาตัวมาแล้วก็พักกันนะเจ๊
โอ้เป็นน้ำได้ไหนรุ่นเด้อ มันสิบไหลไปพุ่นบ่ อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อตัวนี้น้ำมีน้ำมีน้ำมีน้ำ
โอ้น้ำเข้า
อืมน้ำน้ำทางนี้
เพราะว่าตัวนั้นเอาขึ้นแล้ว
ของมึงอยู่คุณแปดทุนอีก ไปอยู่หันคุณแปดอยู่ใครยกเอา แล้วการใครหาคือใครได้ เอาอยู่นี่ก็ได้ดอก
เอาอยู่นี่ก็ได้สิบหกถุงค่ะ
แปด
แปด โอ้แปด
เฮ้ยเฮ้ยนับนับนับขึ้นขั้นนั้นเป็นหยังแล้ว รถคันนี้พ่ออยู่บ่
อืมมันจังบ่ได้ถอยลบหน้าลบหลัง
ถ่ายไว้เดี๋ยวพยาไว้ถ่ายไว้เดี๋ยวนี่แหละ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ใช่ ใช่การเสวนาอยู่
การลงแขก สังคมมันนอก
เออมันนอก
ซอยกันเนาะ
สร้างของไปเลยนะ
อ่า
วัดห้างทำนี้ทุกวัน วัดใต้เนี่ยครูธนาก็ยังขอบโทษ
อย่าคู่กินข้าวอยู่ปะติ
วัดห้างวัดห้างหามือละล้าง มือละล้าง เราแย่เลยกินข้าวคิวยังไม่ออกข้าวใส่ อยู่วัดห้างมือละล้างไก่มือละสามโต เนี่ยเนี่ยฝั่งนี่ได้ เมื่อวานเนี่ยสี่โตไก่
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วนี่
ของเขาเจ๊บริคนมื้อนี้ติประทิป
คนหมดแล้ว
คนมาแล้ว ทีแล้วแล้ว
มัดใส่กระสอบไปขึ้นไอ้ไหว
โอ้ใครอีดอกเขาห่มไปแล้ว อืม
ปีกายนี่ได้แปดสิบเนาะปีกาย แม่ยังแปดสิบ ร้อย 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 กูละห้าสิบมันสิได้อยู่ได้ได้
ปีนี้คนแห่งได้เข้ามาสิบ่ได้บ่เฮ้ย
พ่อซอกองกองนี่แม่นอยู่
แม่นบ่แม่น
กองกอง
แม่น เออได้เป็นไม้
มันได้มันได้ร้อยกว่าอยู่ นับนับเอาดอกนับเอา
อืม
ครึ่งบ้าน
มัดหมูเก้า บ้าหมูสิบห้านี่เนาะ
สิหากับพี่ติ อย่าว่ามีแต่หมูเก้าติ
เก้ากับเบิดไอ้กูสิบห้าอีก เบิดบ้าน เบิดบ้าน ผมเนี่ยเอาย่อมผมย่อมบริลานซ้ำ โกก โกกแล้ว
เดี๋ยวพอไปเขาได้ปันกันมา คนละสองแล้ว
ที่บ้านขามที่บ้านขาม ที่บ้านขาม
ป้าไม่อยู่ยกน้ำ
<laughs> ปานอาบุญติ คนที่ไหนเฮาเล้ง
ทีนี้เด็กแต่มันเปียกเนาะเนี่ย
บ่เปียกได้ตัวนั้นเปียกแต่ทางนั้นเอา เออ เปียกติ นี่ดอนนี้บ่เปียกดอนนี้ดอนนี้ดอนนี้ อ่า
เออเอาพ่อยปัดเข้ามาเลยค่ะ แต่มันสิสุด
แต่เคี้ยวกับเกินกระดำคำสองคำนี่แหละ
เอามันบ่ได้ได้
เนี่ยคุณธนาแล้วกอกพ่อก็ได้เราไปกินข้าวคิ้วแม่ไม่ออกสิใส่ข้าวคิ้วให้
ออกได้ไม่ออกได้
ไม่ออกใส่ข้าวคิ้วให้
นั่งกินกันกอกคือวัดแม่นเลยเนาะ ลากพอดผ้าเลยแพงมาก
ลกขึ้นลกขึ้นลกขึ้นบ่
เราแทงน้ำแข็งผู้
เจนจิลาขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ไม่ได้เจตนาเด้อค่ะ ต้องใส่ลานเท้าตัวที่ผิดโทรศัพท์ของใส่ที่ผิดเก
ไปร้อยไป
ใช่ไม่ได้หรอวะ
โอ้ก็มันเอาเพชรเดียว แล้วจะหมด หายหมดหมด
เจ๊ได้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่สิบสามหรือเท่าไหร่
ไปตั้งหลาย
เอาแต่เห็ดหน้านะบ้าไม่ปีเดียวนี่ได้เข้า
ได้แม่นอลี
แต่เก่ามาเป็นแปดสิบนะตรงนั้นเออ
สิบเก้าสิบ
เก้าสิบหมื่นตาย
มานมานมีแต่คนรวยเข่ามีแต่คนรวยเข่าปีนี้
หน้าเก่งเห็ดเป็นเดินเพื่อน
มีแต่คนรวยเข่า
อย่างแล้วหน้าออกไปเอาออกไปในช่วงไร่อะก็ได้ร้อยสิบสี่ถุงยังได้ร้อยหัวร้อยคือเก่า
ชีวิตคนได้เข่าคนในคนได้เข่า
เอาหน้าหน้าอันเอาเห็ดชมที่ชมยางจกข้าวยังแล้วบ่ได้ลายดอกได้คือเก่า
เอาเขาค่อยได้หาหน้ามันสองไร่ที่หนาประเทศไทยยังหมดแล้วแต่บนโยมไม่ได้ค่อยก็ยังได้ห้าสิบเอาพันเดียวนะ เออ ได้ห้าสิบเอ็ด
ได้หาเลยเนาะ
สิแล้วแล้วพี่น้องสิแล้วแล้วร่วมแรงแข่งขันจะเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วเสร็จแล้วบาดนี้